ส่วนการประสานความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือบุคคลที่อาจจะเข้าข่ายเป็นเหยื่อถูกหลอกไปทํางานเป็นแก๊งคอเซ็นเตอร์จำกันได้ก่อนหน้านี้ตอน<ม>ช่วงที่ท่านรองนายกุมทําลงไปที่แม่สอดจังหวัดต,ตากต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประสานแล้วก็ส่งตัวกลับมาแล้วส่วนหนึ่งก็หลายสิบคนนะคะ รอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะชาวต่างชาติที่เข้าขายจะตกเป็นเหยื่อแก๊งคอเซนเตอร์รอบนี้261คนนะคะที่ทางการเมียนมาประสานขอส่งตัวผ่านไทยเดินทางเข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งจะมีการตรวจสอบก่อนที่จะมีการส่งกลับประเทศต้นทางของเขานะคะโดยทางรัฐมนตรีท่านรองนายกภูมิธรรมก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการตั้งศูนย์อพยพนะเดี๋ยวหลังจากสอบสวนเสร็จสิ้นเนี่ยก็จะส่งกลับประเทศต้นทางของเขาทันทีคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะ เมื่อเวลาประมาณ16นาฬิกานะคะกองกำลัง DKBA นำตัวชาวต่างชาติที่เข้าขายว่าจะตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์261คนมีทั้งจากเอธิโอเปียฟิลิปปินอินเดียบราซิลเนปาลเคนยาปากีสถานและบังคละเทศที่อยู่ในฝั่งของเมียนมามาส่งที่ท่าขนส่งสินค้าเอกชนซึ่งอยู่ในอำเภอพบพระจงังหวัดตาก นี่นะคะช่วงที่นําตัวมาส่งจากนั้นทั้งหมดข้ามฝั่งมายัางประเทศไทยโดยมีทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมณูนตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดตากไปรอรับตัวค่ะแล้วก็นําขึ้นรถบรรทุกที่เตรียมไว้10คันก่อนจะนําทั้งหมดเดินทางต่อไปที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระเพื่อตรวจสอบจํานวนแล้วก็คัดกรองว่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จริงหรือไม่โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ของตอมอตากร่วมทํางานค่ะ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงหลังจากนั้นจะนำตัวทั้งหมดไปที่มณฑลทนหารบกนะคะแล้วก็ไปที่วิทยาลัยเกษตรตากแล้วก็ไปที่กองมคับการกองอาสารักษาดินแดนตากเพื่อเข้าสู่กลไกการส่งต่อระดับชาติเพื่อการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายต่อไป ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าชาวต่างชาติที่ถูกส่งตัวเข้ามาไทยตามที่ทางการเมียนมาประสานจะมีการตรวจสอบก่อนส่งกลับประเทศว่าเป็นผู้เสียหายที่ถูกหลอกมาจริงและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการคอเซนเตอร์ และยืนยันจะไม่มีการตั้งศูนย์อพยพแต่ว่าจะส่งกลับประเทศต้นทางของเขาโดยเมียนมาจะส่งรายชื่อและพาสปอร์ตซึ่งนอกเหนือจากจีนแล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆนะคะที่ทางสถานทูตเนี่ยติดต่อเพื่อให้ประสานช่วยเหลือและจะดูแลคนของเขาเองคาดว่าใช้เวลาตรวจสอบประมาณ3สัปดาห์หรือไม่เกิน1เดือนค่ะผมผมพูดชัดเจนแล้วครับว่าเราจะไม่ตั้งศูนย์อพยพนะครับส่งเข้ามาแจ้งเรามาเราแจ้งประเทศเจ้าของ นะ <S an> ครับเขาตรวจสอบกันเวลาเขาส่งมาส่งในรายชื่อมีพาสปอร์ตมีหน้าเลยทั้งหมดนะครับเราก็ส่งประเทศจเจ้าของตอนนีออ้นอกเหนือจากจีนเนี่ยทางประเทศในภูมิภาคต่างๆเนี่ยจริงๆไม่ใช่เพิ่งติดต่อนะครับสถานทูตเขาติดต่อลานาะนแล้วว่าเขาได้รับสักรา,าบทราบว่ามีข้อมูลมีคนของเขาที่มีปัญหานะครับแล้วก็เราก็ประสานอยู่เพราะเขาไม่มีทางที่จะติดต่อตรงได้ นะครับเราก็บอกว่าเราก็พยายามทําใหไ้ได้คนเมื่อไหร่เราแจ้งฐานทูตเขาก็จะมาเคลียร์นะครับบางส่วนเขาก็ที่เขาเคลียร์เองก็มีนะบางส่วนเขาก็ไปจ่ายเงินให้ญาติญาติเขาก็ไปจ่ายเงินอะไรไถ่ายตัวกันมาอันนั้นเราก็พอทรา,ขาบข่าวบ้างแต่ว่าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอื่นใดเขาก็มาประสานงานแล้วก็เข้าตรวจสอบเรียบร้อยทั้งหมดเวลาเข้ามาถึงเราเนี่ยเราเอาเข้าหนึ่งก็งคือต้องมีประเทศเจ้าของพร้อมจะรับ อันที่สองก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยเราขอเข้ากระบวนการตรวจสอบของเราก่อนนะครับซึ่งกระบวนการตรวจสอบเนี่ยถ้าตรวจเช็คก็ไม่มีส่วนเกี่ยวพันกันแล้วก็ถูกหลอกลวงมาเนี่ยอันนี้เราก็จะคืน